สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มา ที่ อำเภอส่องดาวจังหวัด สกลนครนะครับ ลูกทุ่งโฮเซลนะครับ ใน สถานีนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่นะครับสว่าง อำเภอส่องดาวจังหวัด สกลนครนะครับ หัวธงโฮเซล เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับมีเสาส่งสถานี ตอนนี้เรารอติดตั้ง ลิงก์ออนไลน์ของสถานีอยู่นะครับเดี๋ยวรอช่างเทคนิคเขา connect เข้ามา ตอนนี้เราติดตั้ง AnyDesk ไว้ให้แล้วนะครับพร้อม username password เรียบร้อย ตอนนี้เราก็รอแค่ เขา connect เข้ามาติดตั้งเซิร์ฟเวอร์สำหรับออนไลน์ นะครับไปยังอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งสามารถรับชมรับฟังได้อ่ารับฟังได้ผ่าน อินเทอร์เน็ตนะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะมาชมธรรมชาติอยู่ที่นี่ก่อนเนาะรอ อันนี้ก็จะเป็น โอ้มีปลาด้วย สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา อู้ปลาหลายอีหลีพุ่นนะ มันมันอยู่ลึกๆนะนั่นนั่น โอ้หากินได้ง่ายเลยเนี่ยถ้ามีปลาแบบนี้เนี่ยมองลึกลงไปเห็นปลาเลย อันนี้ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไร ตรงสะพานเขาก็ไม่ได้เขียนชื่อแม่น้ำไว้ น้ำเต็มอย่างนี้แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะ สามารถสูบขึ้นไปทำการเกษตรได้ง่ายๆเลยเนี่ย แถมยังมีปลาให้เห็นขนาดนี้แสดงว่า มันอุดมสมบูรณ์เนาะ เรามาจากต่างถิ่นเราก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขา มีอะไรยังไงบ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดู จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายไปฝากคุณผู้ชมนะครับ สำหรับสถานที่ที่เรามาวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นต้น ต้นโพวะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ นี่ก็จะเป็นคลังสินค้าที่เรา ขนนะครับเครื่องดื่มสว่างอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นซอยเข้ามา แล้วก็เป็นสถานีวิทยุที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปแล้วครับ เราต้องบันทึกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่เคยมา ก็อาจจะเป็น ความทรงจำหนึ่งที่เราเคยมาที่นี่ อุดรธานีไปทางซ้ายสกลนครไปทางขวา อ้าวไปด้วยกันนี่หว่า อันนี้ก็คือไหล ไหลทางนะ ดูเหมือนว่าเขากำลังเพิ่งทำเสร็จใหม่ ว่าเห็นเก็บรายละเอียดยังไม่เรียบร้อยนะ โอ้จริงๆด้วยนะครับถนนนี่เพิ่งทำใหม่
ไหลทางนะนี่คือไหลคน
ใช่
แต่ดูด้วย ช่วงนี้ห้ามกระทบไหลกันนะครับ
เพราะ
โควิดห่างกันสองเมตร
วันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ว่า ร้อนครับ
ประสบความสำเร็จไหมครับธุรกิจเอ่อกิจกิจ
ยัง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 
ภารกิจวันนี้
ยังครับต้องรออีกบ่าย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 สองโมง
อืม
บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ
จากนั้นก็จะ
ครับผม
กลับบ้านเนาะ
ครับผมต้องรู้
ตามหมายกำหนดการเรา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับโอเคครับ
โอเค วันนี้เราก็เดินทางมาที่ อำเภอส่องดาวจังหวัด สกลนครนะครับ มาทำภารกิจนะครับ สถานีวิทยุนะครับเหลือเหลืออีกประมาณช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูผลว่ามันจะสำเร็จไหมถ้าสำเร็จเราก็โอเคกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ นะครับอ่าไปชมจุดต่อไปเลยครับ
เอา ครับครับครับ มีหนังบอมีหนังบอ อ๋อโอเคล็อกไว้พี่เลยล็อกไว้พี่เลย ครับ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 ทันอยู่ดอกทันอยู่ดอกครับครับครับ ครับผม
เสียวรถคันขาวเมื่อกี้นี้ มันมาเบียด ข้างขวา นี่คือบรรยากาศ เส้นกลางเมือง
เอาไอ้ผมอยู่ไหน
พูน
ทันไหน
คัน ตอนหน้าไปอีกพูน วันนี้คือวันที่สิบสองนะครับวันใกล้สงกรานต์ พรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้ว การจราจรก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้แค่ ในเมืองบ้านนอก ชานเมืองนะครับไม่ใช่เมืองหลวง รถยังติดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม ซ้ายมือคือ ไป บ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงตรงไปคือสกลนครนะครับ แล้วก็เจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์ เพิ่งเคยได้ยินนะชื่ออำเภอเจริญศิลป์ บ้านป่าศรีสว่างอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร
<laughs> ผมเนี้ยหารถทีมงานมาเห็นนี่ ไอ้โอ้พูดไม่ยังหนาบ่นะ
เห็นแล้ววะ
เห็นเลย
มีลังกระดาษอยู่ด้านหลัง ท้ายรถ
ฮัลโหลครับ ครับผมตามตูดไปอยู่นี้แหละครับมีเว้นวรรคอยู่คันหนึ่ง ครับผมครับ ครับครับเลี้ยวเข้ามาบางจากเนาะ อ๋อเลี้ยวเขาในปั๊มบางจากเลยบ่ครับ ครับ อ่ะอ่ะอ่ะ พาไปเฮ็ดมา โอ้ ละไกละไกละไก
อืมทางลัด
ไปพูดมันจะไปติดไฟแดงแล้วก็เลี้ยวที่นะครับ
อืม
เอ้มากับคนพื้นที่ก็อย่างนี้เอง เนาะ
อืม
Okay.